ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบในส่วนของ ระบบการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ในรถยนต์ BYD ในรุ่นของ Atto ทรี นะครับ สักประมาณ สาม ฟังก์ชันนะครับผมสั่งการง่ายๆนะครับ Hi BYD เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศา
อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาแล้ว
Hi BYD ปรับพัดลมเป็น สี่ ระดับ
โอเค ฉันได้เปลี่ยนความเร็วพัดลมเป็นสี่
Hi BYD เปิด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง Hi BYD ปิดวิทยุ
กำลังปิดวิทยุ
Hi BYD ปิดแอร์ให้หน่อย
เข้าใจแล้ว กำลังปิดระบบปรับอากาศ
เป็นไงครับ ระบบการสั่งการด้วยเสียงในระบบ BYD สามารถสั่งการด้วยเสียงง่ายๆนะครับผม